ท้องฟ้าก็ไล่ๆนะคะวันนี้ เย็นสบายค่ะ มากเลย ตอนเช้าๆนะคะ เย็นสบายค่ะ นะคะ ตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆเย็นสบายๆนะคะ เอาแต่วิวแถวนี้นะคะ เพราะว่าเฮาบ่มีทงไฮ่ทงนาเนาะค่ะ เอาบรรยากาศต้นไม้ใบหญ้ามาฝากทุกท่านนะคะ สวยมากเลย ดูค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ เห็นไหมคะพี่น้อง เห็นไหมคะพี่น้อง เย็นสบายเลยนะคะ ตอนเช้าๆบรรยากาศดีมากเลย วันนี้นะคะ เมื่อวานฝนตกเนาะค่ะ นะคะ เช้ามาก็สดชื่นค่ะ บรรยากาศยามเช้าเย็นๆนะคะ พี่น้อง อากาศดีมากเลยค่ะบรรยากาศก็สดชื่นนะคะ ตอนเช้าๆอากาศดีมากเลยค่ะ เหมือนมีหมอกมีควันนะคะ พี่น้องคะ หมอกก็ลงอยู่นะคะ เย็นๆเนาะค่ะ ถึงฝนที่ตกบ่แห้งเนาะค่ะเนาะแต่ค่ะเย็นนะคะ เย็นๆค่ะ พี่น้องค่ะ ท้องฟ้าก็ไล่ๆนะคะวันนี้ เย็นสบายค่ะเอ้ยบรรยากาศก็สดชื่นนะคะ ตอนเช้าๆอากาศดีมากเลยค่ะ เหมือนมีหมอกมีควันนะคะ พี่น้องคะ ตอนนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ฝนเพิ่นก็บ่ตกแห้งแบบนี้แหละค่ะ ตกไปคอน บางหมองบางทีก็สิตกแห้ง เย็นสบายเลยค่ะ ตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้นะคะ นะคะ เย็นสบายเลยค่ะ อากาศเย็นๆนะคะ อันนี้ฝนตกหอดบอ ใต้ต้นไม้ก็บ่เปียกนะคะ เก็บเห็ดกันเนาะค่ะพี่น้อง อยากเก็บเห็ด เอาแต่วิวแถวนี้นะคะ เพราะว่าเฮาบ่มีทงไฮ่ทงนาเนาะค่ะ เอาบรรยากาศต้นไม้ใบหญ้ามาฝากทุกท่านนะคะ สวยมากเลย หมอกก็ลงอยู่นะคะ เย็นๆเนาะค่ะ ถึงฝนที่ตกบ่แห้งเนาะค่ะเนาะแต่ค่ะเย็นนะคะ เย็นๆค่ะ พี่น้องค่ะ นะคะ เช้ามาก็สดชื่นค่ะ บรรยากาศยามเช้าเย็นๆนะคะ พี่น้อง อากาศดีมากเลยค่ะ เห็นไหมคะพี่น้องคะ นะคะ หมอกก็ลงอยู่นะคะ เย็นๆเนาะค่ะถึงฝนที่ตกบ่แห้งเนาะค่ะเนาะแต่ค่ะเย็นนะคะ เย็นๆค่ะพี่น้องค่ะ ตกโดนเติบค่ะเมื่อวานเนาะ เป็นสามสิบนาทีพุ่นละค่ะแต่ก็เย็นๆนะคะ เย็นสบายค่ะ เห็นไหมคะพี่น้องคะ นะคะยังแน่เนาะค่ะเนาะแต่ทางเฮาบ่ตกแห้งค่ะ ตกมาเย็นๆเฮาก็ยังดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ เย็นสบายเลยค่ะ ตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้นะคะ ฝนก็ตกวันบ่แห้งหรอกค่ะแต่ก็เย็นนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีๆตอนเช้าๆนะคะขอบคุณนะคะ นะคะ เช้ามาก็สดชื่นค่ะ บรรยากาศยามเช้าเย็นๆนะคะพี่น้องอากาศดีมากเลยค่ะ ดูบรรยากาศนะคะพี่น้องค่ะ ดูค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะนะคะเย็นสบายเลยค่ะ อากาศเย็นๆนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีๆตอนเช้าๆนะคะขอบคุณนะคะ ฝนก็ตกวันบ่แห้งหรอกค่ะแต่ก็เย็นนะคะยังแน่เนาะค่ะเนาะแต่ทางเฮาบ่ตกแห้งค่ะ ตกมาเย็นๆเฮาก็ยังดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ บรรยากาศนะคะตอนเช้าๆดีมากเลย ยังแน่เนาะค่ะเนาะแต่ทางเฮาบ่ตกแห้งค่ะ ตกมาเย็นๆเฮาก็ยังดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ ที่ดูจนจบเนาะค่ะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องเย็นสบายเลยนะคะตอนเช้าๆบรรยากาศดีมากเลย วันนี้นะคะ เมื่อวานฝนตกเนาะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีๆตอนเช้าๆนะคะขอบคุณนะคะ ฝนตกเมื่อวานเนาะค่ะเนาะแต่ค่ะ พอยามตอนเช้ามากค่ะมีหมอกอยู่นะคะมีหมอกอยู่ค่ะดูค่ะพี่น้องค่ะ หมอกก็ลงอยู่นะคะ เย็นๆเนาะค่ะถึงฝนที่ตกบ่แห้งเนาะค่ะเนาะแต่ค่ะเย็นนะคะ เย็นๆค่ะพี่น้องค่ะ เห็นไหมคะพี่น้องค่ะ นะคะ ท้องฟ้าก็ไล่ๆนะคะวันนี้ เย็นสบายค่ะ เห็นไหมคะพี่น้องคะ นะคะ ดูบรรยากาศนะคะพี่น้องคะ ดูค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะบรรยากาศตอนเช้าๆเย็นสบายๆนะคะเฮ้ยบรรยากาศก็สดชื่นนะคะ ตอนเช้าๆอากาศดีมากเลยค่ะ เหมือนมีหมอกมีควันนะคะพี่น้องคะ ยังแน่เนาะค่ะเนาะแต่ทางเฮาบ่ตกแห้งค่ะ ตกมาเย็นๆเฮาก็ยังดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ บรรยากาศนะคะตอนเช้าๆดีมากเลย มากเลย ตอนเช้าๆนะคะเย็นสบายค่ะ นะคะ ตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้นะคะเห็นไหมคะพี่น้องเย็นสบายเลยนะคะตอนเช้าๆบรรยากาศดีมากเลย วันนี้นะคะ เมื่อวานฝนตกนะคะ ฝนก็ตกวันบ่แห้งหรอกค่ะแต่ก็เย็นนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ เห็นไหมคะพี่น้อง ตอนนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ฝนเพิ่นก็บ่ตกแห้งแบบนี้แหละค่ะตกค่อยๆบางหมองบางทีก็สิตกแห้ง ตกโดนเติบค่ะเมื่อวานเนาะ เป็นสามสิบนาทีพุ่นละค่ะแต่ก็เย็นๆนะคะเย็นสบายค่ะ ฝนก็ตกวันบ่แห้งหรอกค่ะแต่ก็เย็นนะคะ ตอนนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ฝนเพิ่นก็บ่ตกแห้งแบบนี้แหละค่ะตกค่อยๆบางหมองบางทีก็สิตกแห้ง หมอกก็ลงอยู่นะคะ เย็นๆเนาะค่ะถึงฝนที่ตกบ่แห้งเนาะค่ะเนาะแต่ก็เย็นนะคะ เย็นๆค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศนะคะตอนเช้าๆดีมากเลย เห็นไหมคะพี่น้องคะ นะคะ ตอนนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ฝนเพิ่นก็บ่ตกแห้งแบบนี้แหละค่ะตกค่อยๆบางหมองบางทีก็สิตกแห้งนะคะเย็นสบายเลยค่ะ อากาศเย็นๆนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆเย็นสบายสบายนะคะ ที่ดูจนจบเนาะค่ะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ตกโดนเติบค่ะเมื่อวานเนาะ เป็นสามสิบนาทีพอละค่ะแต่ก็เย็นๆนะคะเย็นสบายค่ะ บรรยากาศนะคะตอนเช้าๆดีมากเลย เย็นสบายเลยค่ะ ตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้นะคะ